สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ กลับมาพบกับหัวใจมีตีน Ontheway ในรายการคืนนี้นอนนี่นะ นะครับ วันนี้ เราอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับและที่เห็นอยู่ขณะนี้คือโรงแรม L ทู นะครับอยู่ที่ซอยเหล่านาดี โรงแรม L ทู เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะครับบรรยากาศ รอบๆโรงแรมนี่คือขนาดทีวีนะครับข้างๆมีโต๊ะ นั่งเล่นโต๊ะอ่านหนังสือนะครับ มุม ตู้เย็นนะครับ เคาน์เตอร์วางของนะฮะ ผมอยู่ชั้นเจ็ดนะครับชั้นสูงสุดของโรงแรม ก็ชั้นเจ็ดนี่ก็จะเห็น ทิวทัศน์ของจังหวัดขอนแก่น สวยงามนะฮะ นี่ครับมีระเบียงด้วย มีระเบียงไว้ตากผ้าด้วยนะครับ ตรงนั้นที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นคือ เห็นตลาดต้นตาลนะครับอยู่ใกล้ตลาดต้นตาล นี่คือวิวของชั้นเจ็ด กลับมาที่ห้องนะฮะ เตียงนอนครับห้องเป็นขนาดที่ ไม่กว้างมากนะครับ ตรงหัวเตียงนี่มีสวิตช์ไฟเปิดปิด นี่ครับห้องน้ำมี ยาสระผม น้ำยา น้ำครีมอาบน้ำนะครับ ห้องน้ำประมาณนี้แยกเปียกแห้งด้วย กระจก นี่นะครับกระจกนี่ห้องน้ำ นี่คือมุมห้องน้ำนะฮะ นี่คือมุมห้องนอน เห็นวิวนะครับชั้นเจ็ดวิวสวยมาก ผ้าเช็ดตัว ข้างบนนี่คือชั้นวางของครับ แอร์ชนิดแขวนมีรีโมทคอนโทรลควบคุมครับ พักที่ L ทู นะครับเราสามารถออกกำลังกายได้ที่ห้องฟิตเนสนะครับเพราะว่าเขามีฟิตเนสด้วยนะครับข้อดีก็คือ ไม่ต้องไปเสี่ยงโควิดกับคนเยอะๆนะครับ แล้วก็ ถ้าวิ่งตามถนนก็ไม่ต้อง กังวลเสียงหมาเห่า วิวที่นี่สวยด้วยนะครับเครื่องเล่นก็มีเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายมวยไทยนะครับเตะ เตะได้ ยกน้ำหนักได้นะครับดัมเบล เครื่องเล่นกล้ามเครื่องเล่นกล้ามท้อง นะครับ มีครบครันครับวิวสวยจังหาก นะครับที่นู่นโรงแรม L เฉยๆนะครับที่นี่ L ทู โรงแรมนั้นตั้งอยู่ที่ซอยเหล่านาดีนะครับเพื่อนๆราคาที่ผมเข้าพักราคา แปดร้อย บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ มีทั้ง เตียงคู่แล้วก็เตียงเดี่ยว พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยมากครับที่ขอนแก่น นี่ถ้ามีรถไฟวิ่งมานี่ก็จะโอ้โหสุดสวยคลาสสิกเลยแหละครับ